โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้มาสุ่ม collab Lord of the Ring เหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ scroll ก็มีจำนวนหนึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละนะ ก็แสงมืดก็สิบ สิบห้าใบบวกแล้วกัน เออ ทุก ไอ ดี นะ ก็ ผมได้ทำการทุก ไอ ดี อ่ะ คือผมดองไว้แบบหมดเลยนะ แบบตั้งใจดองเพื่อการนี้ มาและ ไอ ดี นี้มี scroll ส้มอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ใบ แล้วก็ scroll แสงมืดเนี่ย ยี่สิบห้า ใบ ยี่สิบหก ใบเนาะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราเปิดรัวๆกันเลยนะครับ ไม่ ไม่คุยเยอะนะ เออ ผมเน้นเปิดมันๆนะครับทุกคน อืม แบบ เปิดรัวๆทุกคน แบบไม่มีกั๊กแบบ ไม่มีเปิดหยุดเปิดหยุดเงี้ยไม่มันครับ นี่มันต้องเปิด <laughs> มันต้องเปิดอย่างนี้ทุกคน โอเค มา เข้าสูตรเว้ย มาดิ มา มา มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 โอ้โห โอเค ได้นักดาบธาตุแสงมานะ เฮ้ย แต่ตัวมันเท่นะ แต่ผมอยากได้ธาตุมืดว่ะ ถ้าธาตุมืดออกนะ โอ้โห โคตรหวานอะ โคตรหวานเจี๊ยบเลยอะทุกคน ถ้าธาตุมืดมานะ อืม นี่ครับ ฟึบ <coughs> มา โอ้โห มาดิ มาดิ มาแล้วผ่า collab มาแล้วทุกคน โอ้โห สี่ดาว ขอห้าดาวตัวใหม่หน่อย ขอห้าดาวตัวใหม่หน่อย มาดิ อุ้ยผ่า collab ทั้งทีได้กอลัม พระเจ้า มาดิ มาดิ เอาหน่อยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ออกหน่อย เฮ้ย โอ้โห เงียบกริบเลย ออกหน่อย เฮ้ย หืม โอ้โห มาแล้วทุกคน โอ้โห ห้าดาว ห้าดาวผมไปไหนหมด ห้าดาวผมมาเกม เกมห้าดาวผมมา เหลืออีกสามครั้งทุกคน มาดิ โอ้โห กด ห้าดาวไม่โผล่เลยว่ะ มา งั้นก็ห้าดาวแสงมืดอะมาเหอะ มาดิ มาดิ กดรัวๆ กดแบบมันๆ กดแบบมันๆนะครับ กดแบบมันๆ ใครไม่มันผมมันเอง มาดิ มาดิ กดแบบมันๆ กดแบบมันๆ ผ่าแล้ว มาแล้ว ห้าดาว ห้าดาว โอ้ย แม่งเอ้ย ห้าไหมล่ะมึง อืม มา โอเค หมดแล้วครับสำหรับ scroll ส้มนะ แล้วก็ยังมี scroll ไฟอีกนะครับ ปึ๊บ กดไปครับ กดไป มา ก็ยังเหลือ scroll น้ำอีกนะ เปิด scroll น้ำได้อีกสองทีนะครับ เฮ้ย ผ่า collab ว่ะทุกคน โอ้โห ตัวเกลือ ตัวเกลือออก อ่ะ มา เดี๋ยวเรายังมีตำนานให้ลั่นอยู่นะ สิบเจ็ดใบนะครับสำหรับตำนาน ลั่นเลยครับ ไม่ลีลาเยอะครับผมลั่นเลย มาดิ ลั่นเลย โห มาดิ ห้าดาวมันต้องมาบ้างแหละ สิบเจ็ดใบอ่ะทุกคน มันคงไม่เกลือหมดหรอกมา ห้าดาวดิวะ โอ้โห มาดิ ห้าดาว มาดิวะ โอ้โห ห้าดาวคือไปไหนหมด ห้าดาวไปไหนหมด ห้าดาว โอ้ย โอเค ได้มังกรมาทุกคน โอเค โอเค สิบเจ็ดใบ <laughs> โอ้โห สิบเจ็ดใบครับ โอ้ย ได้ห้าดาวมาแค่ตัวเดียวเองนะ มา ลั่นแสงมืดต่อเลย มาเลย เปิดแบบ รัวๆ ติ๊กๆหน่อย โอ้โห เฮ้ย มัน โอ้โห ไม่ผ่าจริงเหรอเพื่อน ผ่าหน่อยดิ โห เพื่อน เรียบร้อย จบเลย มา เรายังเหลือตำนานให้ลุ้นห้าดาวแสงมืดอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันได้ยัดมาในคัมภีร์นี้จริงหรือเปล่านะ ห้าดาวแสงมืด เพราะว่าตั้งแต่เปิดมาผมยังไม่เคยได้จาก คัมภีร์นี้เลยนะ โอเค มาครับ ห้าดาวดิวะ โอ้โห เฮ้ย เอาดี ห้าดาวดิ โอ้โห ไพศาล มีประโยชน์อยู่ทุกคน ห้าดาว โป๊ะ โอ้โห มาไหม โอ้โห ไม่มา มาเหลือเก้าใบสุดท้ายครับทุกคน โอ้โห เหนื่อยเลยว่ะ ปาดเหงื่อเลยอ่ะ อุตส่าห์ดองมาขนาดนี้ ปาดเหงื่อเลยจริงๆ อุ้ย โอเค ไอหมูมืดนะ ถือว่ามาเก็บเป็นคอลเลกชันได้อยู่ทุกคน อุ้ย โอเคครับ ห้าดาว เทวทูตแฝดลม สวย สวยอยู่ สวยอยู่ ไอตัวนี้ขอธาตุมืด โอ้โห ฟึบ ไพศาล คอนครับ เหลือสามใบสุดท้ายแล้วครับทุกคน สามใบสุดท้ายแล้ว สองครับ มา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  ปึ้ม โอ้โห เรียบร้อยครับ หมดเลย หมดตูดแล้วครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดู ผลประกอบการนะครับว่า ได้อะไรยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเลย เอาไม่ได้อยู่ในนี้เนาะ นี่ครับ เอ่อ ก็ได้ตัวนี้มา แล้วก็ตัวนี้นะครับ สองตัว <laughs> โอ้ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน เกลือจัดเลยอะ